สลัดสลัดขอได้อีก50ว่ะเป็น176โอ้โหอย่างนี้ 3-4 พันมีท่านผู้ชมอุ้ยอย่างนี้ไปถึง 4,000 กว่าแล้วท่านผู้ชมยังไหลขอสเต็กนะสเต็กหรือ scatter ก็ได้ สวัสดีครับพบกับ Diner Delights ของค่าย PG นะจะมารีวิวให้ดูท่านผู้ชมเอามาที่ 1,000 เดี๋ยวมาดูก่อนนี้ตัวไหนแจกบ้างก็จะมีสเต็กนะสเต็กเนื้อเบอร์เกอร์สีดำๆนี่น่าจะเป็นเนื้อแล้วก็มี fruit salad นะสลัดละกันแซนด์วิชเราก็จำแต่ตัวที่มันแจกเยอะๆก็พอท่านผู้ชม เขียวๆนั้นเป็นน้ำสลัดนะเอาไว้เติมได้ท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดท่านใดอยากจะเติมอย่างอื่นนะครับก็ไปหาต้มเอาเองเลยนะ ช่วงนี้ก็ปลดล็อกไป ไปดูกันนะจะดูก่อนว่า เอามา 1,000 เดี๋ยวจะอันนี้ครั้งแรกก็ขอไปชิวๆแล้วกันขอไปที่20พอชิมลางพอเกมใหม่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงท่านผู้ชม ส่วนลายแจกมันก็คล้ายๆซุปเปอร์มาร์เก็ตนะประมาณนั้น หลามตัดมาลง2มาโอ้โหน้ำสลัดเต็มเลยท่านผู้ชม มาดิ โพม่วงเมื่อกี้โพม่วงเอาเบอร์เกอร์มา150เฮ้ยยังไหลอยู่อ๋อบวกตัวคูณท่านผู้ชม เวลามันแตกแล้วมันสะสมแล้วมันบวกตัวคูณโอ้ยมันก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตย่อมๆเลยนะก็จะเป็น new ซูเปอร์มาร์เก็ตไปเลยละกันดอกนี้ขึ้นมาสวยเลยหูย นี่ bet ละ20นะถ้ากับมันแตก30ต่อนะเมื่อกี้608ว่ะมันตัวคูณไงท่านผู้ชม ก็ไปเรื่อยๆโอ้โหเมื่อกี้ reload ช้าไปนิดนึงนะอินเทอร์เน็ตขี้เกียจบอกเลย โอ้โหเปิดเทอร์โบก็เสียวเสียวจัดแต่ขอปิดเทอร์โบก่อนท่านผู้ชม มาดูดีว่าเกมมันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือมาจัดครั้งแรกเลยนะครับกะมารีวิวให้ดูนะ ก็เรื่อยๆอ่ะเวลารีวิวจะไม่ค่อยเอามาเยอะนะครับจะไม่ค่อยเอามาเยอะเลยเพราะว่าครั้งแรกอ่ะเสียวบอกเลยครั้งแรกก็เสียวเลย เสียวไม่ใช่อะไรนะครับกลัวหมด โอ้โหสเต็กมาแถว2ไม่ลงท่านผู้ชม ก็ต้องดูที่เพลามันนะครับตัวลายมันจะเป็นเพลาแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับผมเพลามันก็จะมี6เพลานะ สำหรับเกมนี้ก็จัด scatter นะ จัดได้ซื้อได้นะบอกเลยนะ2มา โอ้โห แซนด์วิชติดที่แถวแรกไม่งั้นก็มาแถว1แถว2แถว3แถว4แถว5เลยเอ้ย scatter มาที่เบรกเอียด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 โอ้โหเลยไปเลยท่านผู้ชม scatter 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 โอ้โหไม่มาแถวสุดท้ายนี่ลุ้นยากเลยท่านผู้ชม เอ้าลุ้นยากแต่เข้าว่ะเฮ้ย มาว่ะท่านผู้ชมได้ลุ้นแล้ว อย่างน้อยเข้า scatter ก็ยังดีวะจะได้มีคลิปดีๆหน่อยท่านผู้ชม ไปลุ้นนะว่าเราจะได้ดินเนอร์ไหมท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ดินเนอร์อาจจะขมๆหน่อยนะเพราะว่าดินเนอร์แบบโดดเดี่ยวไงไร้คู่ท่านผู้ชม ผ่านลอยกระทงมายังลอยคนเดียวเลยปะเอ้าหัวใจมันลงนะเป็นกำลังใจให้ใช่ไหม <laughs> เหลืออีกเท่าไหร่8รอบ free spin ท่านผู้ชมคูณ4ไป โอ้เหลือ6รอบไม่แตกเลยว่ะ เกมใหม่ scatter เข้าอีกเหรอ scatter มันจะเข้ายากนะ ไม่ค่อยเอ้ยอย่าบอกนะเบรกโอ้โหคิดว่าเข้ากำลังจะดีใจ เฮ้ยแต่ก็ยังได้ลุ้นอยู่ท่านผู้ชม ได้ลุ้นอยู่ มาดิ scatter ยังได้ลุ้นโอ้ได้ดอกสุดท้ายพอดีเลยท่านผู้ชม เห็นไหมแถวที่6ทางด้านบน scatter มาลง แล้วก็บวกตัวคูณขึ้นไปเป็นคูณ8นะครับผมอ้าวได้อีก10 free game นะกลายเป็น14 free game ท่านผู้ชม มันก็ยังไม่ค่อยไหลดีเท่าไหร่อ่ะ ปกติเกมใหม่นะครับต้องรีบมาจัดแรกๆนะตามช่วงเวลานะแต่ว่าประมาณว่าชั่วโมงแรกๆเลยอันนี้ก็คือมาจัดชั่วโมงแรกๆนะคือมันเกมใหม่มันมาปุ๊บก็จัดปั๊บเลยนะครับก็คือภายใน1ชั่วโมงแรกนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน คูณ12สเต็กลงมาอีกโอ้โห52มารอคูณ12อย่างนี้มี700กว่าโอ้โหยังไปอีกเป็น74กลายเป็น740ยังมีอยู่800ได้น่าจะเป็น800ท่านผู้ชม สวยสวยสวยอย่างนี้ก็ยังดีนะเพราะว่าเราเอามาแค่ 1,000 เองอ้าวทะลุไปเลยท่านผู้ชม 1,036 นะรางวัล super mega สเต็กพร้อมเฟรนช์ฟรายมะเขือน้ำมะเขือ ไปท่านผู้ชม เหลือ6รอบ free spin 5รอบเอ้าได้อีกเอ้ยโอ้โห มันแถมว่ะ มองไม่ทันท่านผู้ชมเมื่อกี้มองไม่ทันจริงถ้าเกิดท่านใดอยากดูย้อนหลังไปดูได้เลยนะคูณไปก่อน190ตัวคูณยังค้างอยู่ท่านผู้ชมมานี่ขอตัวแจกขอตัวแจกโอ้โหขึ้นแค่6เองท่านผู้ชม เป็นคูณ21แต่ก็ยังเหลือ8รอบ free spin นะยังได้ไปต่อท่านผู้ชม นี่แหละครับท่านผู้ชม Diner Delights นะ ถ้ามันแตกดีก็บอกต่อถ้ามันแตกไม่ดีก็จะไม่บอกนะท่านผู้ชมมาแล้วโอ้โหยืมพื้นคูณ21อุ้ยอย่างนี้เกือบ 2,000 อ้าวอย่างนี้เป็น 2,100 อย่างต่ำท่านผู้ชมไปดิไหลไปดิไหลไปดิครับไหลไปดิครับไหลไปดิครับโอ้โหหลามตัดมาลงอีก10มาดิขอแซนด์วิชสลัดสลัดขอได้อีก50ว่ะเป็น176โอ้โหอย่างนี้ 3-4 พันมีท่านผู้ชมอุ้ยอย่างนี้ไปถึง 4,000 กว่าแล้วท่านผู้ชมยังไหลขอสเต็กนะสเต็กหรือ scatter ก็ได้สะเหมือนกันโอ้โห ขอนะโลภมากลากมาหายท่านผู้ชมแต่ดอกนี้ก็ขึ้นมาต้องมี 4,000 4,968 ไปเลยนะสวยๆได้หมุนอีกฟรีฟรีอีก5รอบอ๋อเมื่อกี้ scatter มันมาลงท่านผู้ชม scatter ลง2ตัวก็แถมอีก5รอบ free spin นะ เห็นพอดีเลยนะเห็นพอดีถ้าท่านใดดูไม่ทันนะผมไปย้อนดูย้อนหลังเอานะ ก็มาจัดให้ดูนะรีวิวมาใหม่ๆสดๆเลยวันนี้ จัดด้วยของจริงมาเลยหูยแต่อยากจะบอกว่าเล่นครั้งแรกเองอะปกติครั้งแรกมันจะไม่ค่อยแตกขนาดนี้นะอันนี้บอกตรงๆบอกตรงๆเลยไม่ได้โม้ท่านผู้ชม สเก็ต มาที่สเต็กมาลงแล้วท่านผู้ชมคูณ25ยืนพื้นไปเลย โอ้โห มาดิครับกระแทกไปเลยครับคูณ27ไปดีถ้ามันแตกแดกแบบว่า แตกหนักๆไปเลย 1,458 ถ้าเกิดท่านใดชอบอยากแตกดีๆนะครับอยากให้ดูแลนะดูที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย เดี๋ยวจะดูแลพร้อมบอลโลกเลยบอลโลกก็ coming soon นะครับผมท่านผู้ชม ไปแล้วคูณ27ไปดิคูณ31ไปดิกระแทกขึ้นไปดิ โอ้โหเกือบหมื่นแล้วเอามา 1,000 เอามา 1,000 นี่ทะลุเกือบหมื่นก็โอเคแล้วนะท่านผู้ชม ให้มันไหลไปไหลไปยาวๆ มาดิมาดิมาดิ136ยืนพื้นแล้วครับยืนพื้นแล้วครับ สวยว่าดอกนี้ 8,180 โอ้โห ไปดิครับ เอาไงดีเนาะไปต่อดีไหม เดี๋ยวแบบ ไปแบตเบสเต็มแม็กก็ไม่โอนะกลัวหมดบอกว่ากลัวเป็นไปจาก 2,000 เหลือ 200 ก็พอ <laughs> ว่ามันเดินหน้าเอ้า scatter มาลงโอ้โหอย่างนี้สนุกเลยนะผู้ชมโอ้กำลังจะบอกเลยว่ากลัวหมดนะ แค่นี้ก็พอแล้วท่านผู้ชมเอ้าโหยเกมใหม่ delay นะโอ้โหเดี๋ยวก็ report เลยเนี่ย delay เหรอ มาที่กาแฟมา420ยังไปต่อไหม ไปต่อที่คูณ2ไปอีกเป็น840ท่านผู้ชมหัวใจมาลงนี่โอ้โหหัวใจมีตั้งเยอะแยะนะ ท่านใดยัง ไม่มีคู่รักไม่มีคู่ครองก็ทักได้นะทักได้นะบอกเลยว่าโสด <laughs> ขายความมั่นคงนะบอกเลยนะ มั่นคงแท้แน่นอนโอ้โหนั่นไงแซวมากไม่ได้เลยแซวมากเริ่มหายเลยท่านผู้ชม300ไปได้400 400คูณ4อย่างนี้ก็เป็นพันกว่าดิครับผม420คูณ4มายืนพื้นอยู่ตัวคูณมาอีกเดี๋ยวบวกตัวคูณเข้าไปอีกเป็นคูณ6นะครับผม440คูณ6ไปดิ2,640สวยครับพี่สวยขึ้นมาเป็น 13,000 เอามา 1,000 ท่านผู้ชมเอามา 1,000 นะเดินหน้า 13,000 แค่นี้ก็สบายแล้วผมดินเนอร์อย่างสบายใจแล้ววันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีหวานเจี๊ยบ
It's better than yours, I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right. It's better than yours, I could teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours, damn right. It's better than.